อันนี้เดี๋ยวเราได้มาถึง วัดถนนนี่นะครับ อำเภอ ป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับเดี๋ยวเราจะมาชม เตียงนะครับซึ่งมีประวัติเกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์ของประเทศเรานะครับเดี๋ยวเรา ค่อยๆก้าวเข้ามานะครับ เตียงนี่ เดี๋ยวเราจะสอบถามประวัติให้แล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่แน่ใจในเรื่องประวัติของเตียง นะครับเดี๋ยวเราจะพาชมดูรอบๆ
ครับ
เห็นยังคะเตียงเขาอยู่ไหนเนี่ย
นี่ก็เป็นศาลาการประเรียน ครับ เจอแล้วครับอยู่ในตู้กระจกนั่นแหละครับเตียง
อืม พี่ไว้ตั้งนานแล้วเราก็ไม่กล้าเรากลัว
ครับ ป้องกันไม่ให้มีที่
รู้สึกว่า เคยมีคนไปเล่นนั่งแล้วก็วิปลาส
แล้วก็กันไม่ให้คนขึ้นไป
เขามีประวัติด้วย
นี่ครับ ครับ ประวัติศาสตร์เตียงโบราณ นะครับ ของอะไรอ่ะของ อะไรนะ
อันนี้ลักษณะเป็นเตียงไม้นะครับน่าจะเป็นไม้สักนะ แล้วก็มีการลงรักปิดทอง อันนี้เป็นของเก่านะครับเป็นวัตถุโบราณคู่อยู่กับวัดนี้มานานแล้วนะครับ มีประวัติเล่าเล็กน้อยนะครับ กับเตียงหลังนี้นะฮะ เป็นความเชื่อทางคนไทยเรานะครับ เคยมี หนุ่มมาลองของนะฮะ ใช้เตียงนี้เป็นที่นอน ซึ่งไม่ได้ทำการเคารพบูชามาก่อน ถึงกับมี อันต้อง เป็นไปเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับ อาจจะสติฟั่นเฟือนเล็กน้อยหรือกับขั้นวิปลาสอันนี้เป็นเรื่องเล่าขานจากคนในอำเภอนี้นะฮะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเราก็ไม่ได้พบกับเขาโดยตรง นะครับตั้งแต่นั้นมาก็ทำกระจกครอบแล้วก็
พ่อสัมผัส
ไม่อนุญาตให้ใครได้สัมผัสหรือขึ้นไปนอนบนเตียงหลังนี้นะครับขอบคุณครับ